ของคุณจอมยุทธจ้ะน้ำสับปะรดปั่นนะจ๊ะ พี่พรโพสีก็บอกสี่สามสี่จ้าส้มสี่สามสี่อวยพรให้คุณดวงใจ ให้ปังๆนะจ้าให้ปังๆนะจ้า สวัสดีขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณมากพิมพ์สวัสดีทักทายกับน้องพิมพ์นะจ้า คุณสงวนชัยก็สวัสดีทักทายคุณจอมยุทธนะจ๊ะทักทายคุณจอมยุทธ ชามีฟองนะจ๊ะชาของพี่สุรพงษ์มีฟองมันบูดแล้วมันบูดแล้วมันออกกลิ่นเปรี้ยวแล้วจ้า <laughs> น้ำแตงโมปั่นนะจ๊ะของคุณจอมยุทธขนมทองหยิบทองหยอดของฟีโฟจ้าเนาะ ข้าวโพดแลกกันจ้าขายกับขายเวลายิ้มจะเป็นเห็นเป็นตาสามชั้นสี่ชั้นนะคะ เพราะว่ามีหลายชั้นมองเห็นชัดมองเห็นเจนนะจ๊ะคุณวุฒิชัยอัธพรโสภิตก็กำลังร้อนขึ้นเลยนะจ๊ะ ห้องแม่สุทินีก็จะอยู่หน้าห้องอยู่ติดติดกับระเบียงน้ำครัวก็จะอยู่ติดกับระเบียงน้ำนะจ๊ะสวยทุกวันเลยนะคะแล้วก็พูดจาดีมากเลยค่ะ เพลิดเพลินจากเวลาเข้ามาแล้วฟังเพลิดเพลินก็ขอขอบคุณนะคะ ให้แต่ผู้บังรับชมนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทักทายสบายดีกันได้นะจ๊ะ เออคุณจินไหนกันอีกเนาะพี่เรานี่มีนัดจะไปไหนกันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คอยคอยคือสิเป็นแม่แรงฝนยังบ่กล้าตกดอกจ้ะให้คอยไล่สดแล้วก่อนเด้อฟ้าเทวดาอันใดกันนี่ ขอบคุณแม่คำไม้จ้ะขอบคุณแม่คำไม้ลาบปลานิลจ้ะลาบปลานิลของคุณจอมยุทธนะคะลาบปลานิลของคุณจอมยุทธจ้ะลาบกุ้งสดนะผัดไทยกุ้งสดนะคะของ ปีโฟนะจ้า มาจ้ากินด้วยกันก็ปั่นจ้ากินน้ำมะพร้าวปั่นจ้าแม่อรสา น้องบัวก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะจ้าสวัสดีทุกคนรอบห้องจ้า ขนมธรรมดามือ มีอาจารย์เก่งจ้าเนี่ยนั่นนั่นนั่นแม่อรสาเพิ่นย่องแล้วเด้อเพิ่นย่องแล้วเด้อ มาไวแท้น้องก็เป็นบรรยากาศแบบที่ว่า บรรยากาศสวนบรรยากาศ ร่มรื่นน่ะเนาะพอฝนตกมาก็จะครึ้มนะรวมอะไรหลายๆอย่างเนาะ ลอดช่องแตงไทยจ้ะลอดช่องแตงไทยนะจ้า ของก้าใส่ปิ่นโตไปกันเลยนะจ้า คุณจันเจ้าก็สวัสดีหนูพาดจากขนมตาลจ้าขนมตาลจ้าสวัสดีทักทายนะจ้า ฝนยังตกอยู่เลยจ้าแม่เนาะฝนดีกรุงเทพฝนดีจ้ะ กรุงเทพฝนตกค่ะขอบคุณที่ตาถึงนะคะไอเคนตาถึงไอเคนมีตาห้าชั้นจ้ะ <laughs> สวัสดีนะจ้าคุณพิมพ์สดใสก็สวัสดีจ้าซี สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดีบอกรักทักทายจ้าวันนี้ก็เป็นยามบ่ายนะจ้าน้องพิมพ์ก็นอนตื่นแล้วบอกสวัสดีพี่บัวนะจ๊ะ เอ่อขนมหม้อแกงเมืองเพชรนะจ๊ะก็ ห้าดวงตาบวกสองนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ดีนะจ๊ะขอบคุณมากมายจ้ะ แม่อสาก็ทักทายสบายดีกันทุกคนทุกคนเนาะหกดวงตาจ้ะหกดวงตาบวกสามนะจ๊ะ สบายงามอ้าย เนาะเดี๋ยวนี้มีแต่คนท้วงว่าข่อยงาม <laughs> ข่อยก็ดีใจอยู่ดอกขี้เฒ่าจังใดก็มีคุณภาพ มีศักยภาพอยู่ดอกสาเพิ่นก็เฮ็ดเองปลาร้าน่ะ เพิ่นเฮ็ดเองแล้วก็มีน้ำปลาร้าสำเร็จมาใส่อีกยามเพิ่นตำนะเพิ่นใส่ทั้งสองอย่างสวัสดีพี่ป้อมนะคะยังไม่เห็น ก็เลยยังไม่ได้ทักทายพี่ป้อมนะคะสวัสดีจ้าทักทายสวัสดีมาส่งกำลังไอกฤษดาฝนเริ่มตกหนักแล้วจ้า ตกมาเยอะๆจ้ะตกมาเยอะๆแม่ศรีนวลก็กำลังรับชมนะคะ ทักทายสบายดีนะจ้าทุกคนของบ้านน้องบัวก็เป็นแบบชนบทจ้ะเนาะก็ได้เห็นถนนหนทางธรรมชาติก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะ ขอบคุณที่ชอบนะคะขอบคุณที่ชอบแต่ว่า ข่อยบ่ให้ดอกเขาจะให้หมู่ผู้หญิง <laughs> ขอบคุณนะคะทะเลคุณสุรพงศ์ก็บอกว่า สวัสดีน้องพรคนสวยค่ะสวัสดีน้องพรคนสวย น้องพรคนสวยก็สวัสดีกับคุณสงวนเช้าเพิ่งหยุดไปเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยจ้ะเนาะ ตกลินลินก็ จะว่าแรงก็ก็แรงอยู่นะถ้าว่าลิล่างถ้วยแม่ก็ไล่สดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่ก็ไล่สดเดี๋ยวนี้แม่ฮู้แล้วล่ะจ้ะแม่ฮู้แล้วแม่ก็มานั่งไล่มานั่งไล่อยู่แม่เดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่ก็รักๆเหมือนเดิมจ้ะ รักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออยากไปหาแม่ทุกวันนะจ๊ะให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ bye bye นะทุกคนน้องพัดก็บอก bye bye คุณสงวนชัยก็บอกก็บอก bye bye จ้ะ bye bye เฟซบุ๊กไลฟ์ ของแม่สุธินีบ้านสวนริมคลองนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายสวัสดีทุก user สวัสดีทุก F ดอกสองชิ้นแล้วก็ทาน แคบหมูเนาะ วันนี้ทานแบบ เหมือนจะฝืดคอแต่ก็ไม่ฝืดหรอกเพราะว่าเราเป็นคนทานง่ายนะคะดีแล้วล่ะแม่มันแพงไปกินเถอะกินบอกมี่บ้านเฮา <laughs> ขอบคุณนะจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะ ได้เลยนะจ้า คุณฟรีโฟก็สวัสดีพี่สุธินีจ้าสวัสดีฟรีโฟนะจ้ากล้วยน้ำว้าแม่อรสานะคะ กล้วยน้ำว้าแม่อรสาเอ่อมะม่วงน้ำดอกไม้ของน้องบัวจ้ะมะม่วงดอกไม้ให้แม่อรสาหน่อยนะ เย็นตาโฟเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ทำไปเนื้อเปื่อยเกาเหลาก็ทำไปเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยสวัสดีสี่ดวงตานะคะก็เห็นดวงตาสวยๆนะคะของคุณปาเคนของพี่เล็กของ น้องจุ๊บ แล้วก็ของคุณพิมพ์ต้มถั่วต้มมันเนาะแต่ก่อนเป็นอันเป็นกระป๋องเนาะเอากระป๋องนมมาตวง เป็นกำลังใจให้ทุกคนสวัสดีพี่บัวคนสวยจ้าสวัสดีทักทายพี่บัวคนสวยนะจ้า แม่อรสาก็สวัสดีคุณดวงใจนะจ๊ะสวัสดีไม้ให้คุณจันเจ้านะคะสวัสดีน้องจันเจ้าคนสวยจ้า น้องจุนน้องจันเจ้าก็ เพื่อนก็เก็บเห็ดสองกระเป๋าก็เซเลยจ้ะ <laughs> อาหารเยอะอาหารเยอะจ้ะ แก้วมังกรอร่อยอร่อยจ้าแก้วมังกรอร่อยอร่อยนะจ้า คุณธนาพรนะคะจูมวงก็ นะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณไอเคนนะคะที่ตาถึงไอเคนคงจะตาสามชั้นไม่ไม่งั้นก็สี่ชั้นนะตาคง น้ำพริกกะปินี่แหละมั้งเนาะก้งโคก้งโคงอยู่ใส่กางเกงขาดขาดสักหน่อยเด้อจะได้ฟ้าแลบแป๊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 บคุยกันแบบคุยกันน่ารักทุกวันแม่กับลูก ก็เรียกว่าเรามารู้จักกันในโลกโซเชียลในสื่อนี้ ทำให้คลายเครียด ยามบ่ายคลายเหงา เมื่อเราได้เจอกันแล้วก็มีแต่ความสุขนะจ๊ะล้างถ้วยแม่ก็ไล่สดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่ก็ไล่สดเดี๋ยวนี้แม่ฮู้แล้วล่ะจ้ะแม่ฮู้แล้วแม่ก็มานั่งไล่มานั่งไล่อยู่ที่นี้นะคะก็ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ของเราทุกคนเนาะอรสานะคะ สู่ที่นี้ก็ไปเที่ยวนาแม่อรสาเนาะแม่อรสาก็บอกว่าลูกชายพามาอุ้ยเราก็จอมยุทธเราก็ยกล้อแล้วจ้ะโอเลี้ยงโอเลี้ยงนะจ๊ะ แม่อรสาก็แตงโมหวานเย็นจ้าแตงโมหวานเย็นโอนเนาะเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้ปลอดภัยนะคะปลอดภัยทุกเส้นทางจ้ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอให้ได้แบบว่าอรสานะจ้าแม่อรสาก็ต้มยำปลานิลจ้า สวัสดีทักทายจ้ะสวัสดีทักทายนะจ้าจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเธอ สวัสดีจ้าคุณวานนะจ๊ะสวัสดีคุณวันนะคะสวัสดีคุณมาริวันใช่ไหมคะ ยังไม่เห็นเพิ่นเด้อก็น้ำแตงโมปั่นจ้าเนาะ แล้วก็กล้วยหอมกล้วยไข่ของ น้องพัด กล้วยกล้วยน้ำว้าแม่อรสานะคะ กล้วยน้ำว้าแม่อรสาเอ่อมะม่วงน้ำดอกไม้ของน้องบัวจ้ะมะม่วงดอกไม้มาไวแท้น้องเนาะ พี่สุรพงศ์ก็บอกว่ามาไวแท้น้อง ขอบคุณมากมายนะคะ ฝนมาเลาะป้อสาเหลาบัวก็กำลังรับชมนะจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ฟ้าครึ้มสักหน่อยนะจ๊ะนี่นี่ ฟ้าครึ้มมองไปเป็นกำลังใจให้เธอเป็นกำลังใจให้เธอ เป็นสิ่งเสนอเพื่อนก็ เป็นมงคลจ้ะเป็นมงคล ได้เห็น เอ่อดอกไม้ที่หูเลิศกันนะคะ ก็มาตรงเวลาเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาตรงเวลาเลยจ้ะ บ่ายโมงเราก็มาพบกันยามเช้าบัวสวัสดีนะจ๊ะ ทักทายสบายดีกันจ้า ขอบคุณดวงตาสวยๆนะคะขอบ